สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่2นะครับของรุ่นนี้นะพี่นะ ที่ระลึกสมโภช100 ปีนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ก็จะเป็นในวาระที่1 แต่ว่าจะอยู่ในลังที่เป็นลังลุ้นธรรมดานะครับปริศเองก็ได้มา4เหรียญแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของรุ่นนี้นะครับ ในเหรียญแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานเจริญพรขอบรุ่นนี้กัน นะครับ ในรุ่นนี้นะครับเขาก็จะมี3พิมพ์นะพี่นะ อันนี้จะเป็นพิมพ์เจริญพรขอบ เจริญพรบน นะครับ แบบนี้นะ ซึ่งปริศเคยทำในคลิปวิดีโอที่แล้วนะ แล้วก็ จะมีเจริญพรขอบนะครับ แล้วก็เป็นเจริญพรล่างนะครับ แบบนี้นะ นี่ แบบนี้นะ นี่นะครับ แล้วก็ในพิมพ์สุดท้ายนะครับ พิมพ์ที่3เขาก็จะเป็นรายการที่เป็นเหรียญทรงไข่เช่นกัน แต่ว่าจะเป็นพิมพ์3/4นะครับ นี่นะ จะเป็นประมาณ ครึ่งองค์นะครับ เกือบจะครึ่งองค์แล้วล่ะ แบบนี้นะครับ นี่ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ในพิมพ์นี้กันอีกหนึ่งรอบนะครับ วันนี้ได้มา2เหรียญนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อพายเงินนะครับ พี่เป็นพายเงินลงยาจีวรนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ รายการที่เป็นงานลงยานะครับ เขาจะสร้างน้อยมากๆนะ ก็ประมาณ100เหรียญเท่านั้นนะครับ ส่วนใหญ่นะ เพราะว่าเขาถือว่าเป็นรายการพิเศษนะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ ในพิมพ์นี้ก็จะเป็นเจริญพรยกขอบ เจริญพรขอบเนาะ เจริญพรบนนะครับ หลวงพ่อจะลืมตาแบบนี้นะครับ นี่ สวยมากคมมากชัดมากนะครับ เป็นพิมพ์เดียวกันเลยนะครับ กับเหรียญเจริญพรบนปี 63 นะครับนี่ เพราะว่าผู้สร้างแล้วก็ ผู้ที่แกะบล็อกนะครับ ก็คืออาจารย์บิ๊กบางใหญ่ท่านเดิมนั่นเองนะครับ เขาก็เลยมีอัตลักษณ์หรือว่ามีเอกลักษณ์ในการแกะบล็อกของหน้าหลวงปู่ หรือว่าหน้าหลวงพ่อพัดได้แบบรูปทรงแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ เนื้อทองแดงนะครับ เขาก็จะตอกอุนะ นี่ ฝั่งนี้จะเป็นสมโภช100 ปี งานลงยาจีวรนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อพายเงินนะพี่นะ นี่งานลงยาจีวรนะครับ สวยมากนะพี่นะ จัดสร้างน้อยมากๆนะครับ นี่ อันนี้คือพิมพ์แรกนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเจริญพรพัดยศ ได้หมายเลข 6269 นะครับ ซึ่งความพิเศษของ งานลงยาจีวรคือเขาจะลงท้าย9 เขาจะนำมาลงยาจีวรนะ FC ท่านไหนที่อยู่ในสายของ PSGA นะครับ หรือว่าคุณ A พุทธศิลป์ก็จะทราบดีนะ ว่าเขาจะลงยาจีวรในหมายเลขที่ลงท้าย9นะครับ มา อันนี้ก็จะต่อโค้ดมินะครับพี่ นี่นะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นตอกโค้ด อุเหมือนกันนะ โค้ดอุก็จะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ แล้วก็มีตอกคำว่าพิเศษนะ พิเศษลงยาจีวร แล้วก็ลงท้าย9เนาะ ประมาณนี้นะ นี่นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับ ในพิมพ์เจริญพรล่างนี้ก็จะเป็นพิมพ์ยกขอบเหมือนกันนะพี่นะ เจริญพรยกขอบด้านบนจะเป็นหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโม แล้วก็หลวงพ่อก็จะเป็นครึ่งองค์ลืมตาเช่นกันนะครับ เห็นไหมเอ่ย จมูกสวยงามนะครับ ในรายการนี้จะเป็นเหรียญทองแดงรมดำนะพี่นะ แล้วก็ตรงกอไก่จะมีขีดแบบนี้นะ เห็นไหมเอ่ย ไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นบล็อกทองคำก็ได้นะพี่นะ นี่นะครับ เจริญพรยกขอบชัดเจนนะครับ นี่เจริญพรล่างนะครับ ในพิมพ์นี้ ตอกมิด้านหน้าและด้านหน้าก็จะมีตอกสมโภช100 ปีเช่นกันนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูด้านหลัง 1 2 3 มา ด้านหลังก็จะเป็นเจริญพรพัดยศเช่นกันนะครับ ก็จะได้หมายเลข248นะครับ ในเหรียญนี้นะ นี่248นะครับ ตอกพัดนะพี่ แล้วก็ตอกอุด้วยนะครับ ด้านหลังจะเป็นพิมพ์พัดยศเช่นกันกับเหรียญแรกนะ แบบนี้นะครับ อันนี้คือหลังพิมพ์พัดยศ แต่ว่าตำแหน่งของการตอกอุก็จะแตกต่างกันเนาะ นี่นะครับ ด้านหน้า สองพิมพ์นะ พิมพ์เจริญพรยกขอบ เจริญพรล่าง และก็เจริญพรบน สวยๆนะครับ นี่นะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเนื้อพายเงินเช่นกันนะครับ ก็จะได้เป็นเจริญพรบนเช่นกันนะ เขาก็จะลงท้าย9เหมือนกันนะพี่นะ ในเหรียญนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย 769 นะครับ หมายเลข3หลัก 769เป็นเหรียญพิเศษนะครับ ลงยาจีวรนะ นี่ ต่อไปนะครับ ในพิมพ์ที่3จะเป็นทรงไข่เช่นกัน แต่ว่าเป็นขอบเรียบ แล้วก็เป็นพิมพ์หลวงพ่อ3/4 องค์นะครับ นี่ใบหน้าสวยคมชัดมากนะครับ ในพิมพ์นี้ เท่าที่ดูนะพี่ ในพิมพ์ที่เป็น3/4 องค์ หรือว่าเต็มองค์นะครับ ปริศว่าเหรียญนี้เขาทำบล็อกหลวงพ่อออกมาแบบนูนเด้งมากๆนะ ดูนะ เดี๋ยวปริศให้ดูนะครับ เห็นไหมเอ่ย สวยคมชัดมากๆนะพี่นะ แล้วก็องค์หลวงพ่อจะนูนออกมาแบบเยอะมากนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ เหรียญนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ทำใบหน้าหลวงพ่อแล้วก็ ตัวของหลวงพ่อนูนเด้งออกมาเป็น3มิตินะเพราะว่าเหรียญอื่นๆนะเท่าที่ปริศดูเขาจะไม่ได้สูงขนาดนี้นะครับ นะด้านล่างเขาจะเป็นคำว่าพระราชมงคลวัชราจารย์ นะครับ ตรงด้านข้างจะเป็นเลื่อนสมณศักดิ์ พัดปุญญากาโมนะครับแบบชื่อสั้นๆเลยนะพัดปุญญากาโมเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ นี่จะเป็นงานคุ้ยพื้นลงยาน้ำเงินแล้วก็ลงยาจีวรนะครับสวยมากนะพี่นะ นี่ในเหรียญนี้จะได้เป็นเนื้ออะไรเอ่ยนะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน 1 2 3นะครับก็จะเป็นพิมพ์หลังยันนะครับแล้วก็จะตอกอนะเนื้ออัลปาก้างานลงยานะครับ จะตอกออ่าง2ตัวนะครับสมโภช100 ปีแล้วก็จะมี อันนี้นะครับอันนี้จะเป็นโค้ดศาลา นะแล้วก็โค้ดพัดนะครับ นี่และนี่อันนี้คือโค้ดมะนะ นี่สวยงาม ในเหรียญนี้ปริจะได้หมายเลข83นะครับหมายเลข2หลักแล้วก็งานที่เป็นงานลงยาแบบนี้เขาก็จัดสร้างน้อยเนาะจะจัดสร้างทั้งหมด100เหรียญเท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็น1ใน100เช่นกันนะงานลงยางานลงยาจีวร งานต่อ9รอบงานไม่ตัดปีก อะไรประมาณนี้นะครับงานแบบห่วงเชื่อมนะเขาจะสร้างน้อย ในทีมงานนี้นะครับเป็นที่รู้กันนะพี่นะ ว่าเขาจะจัดสร้างเพียงรายการละ100เหรียญเท่านั้นนะครับ วัดห้วยด้วน 2566 นครสวรรค์นะครับ นี่สมโภช100 ปีนะครับนี่นะ หลังยันกับหลังพัดยศนะครับจะมีความแตกต่างกันประมาณนี้นะครับ อ๋อ คุ้นๆว่าหลังยันเขาจะมีด้านหลัง2แบบนะเดี๋ยวปริ้นลองหาดูก่อนนะ FC จำเหรียญที่เป็น พิมพ์ของหลวงพ่อเดิมได้ไหมครับเขาก็จะเป็นหลังยันเช่นกันนะเดี๋ยวปริ้นเอามาให้ดู แบบนี้นะครับ อันนี้คือพิมพ์หลวงพ่อเดิมก็จะเป็นสมโภช100 ปีเช่นกันนะครับแล้วก็เป็นหลังยัน5เช่นกันแต่ว่า ขนาดแล้วก็ลักษณะของยันจะแตกต่างกันนะครับอันนี้จะมีขนาดยันที่เล็กลงแล้วก็อันนี้จะใหญ่กว่าเนาะส่วนด้านล่างนะครับถ้าเป็นอยู่ในพิมพ์ที่เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับเขาจะเป็นคำว่าอุโบสถวัดโคกเดื่อ2566 2466ถึง2566นะครับ ถ้าเป็น พิมพ์ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับก็จะเป็นวัดห้วยด้วน2566นครสวรรค์นะครับ นี่นะจะเป็นวาระเดียวกันนะครับเป็นวาระสมโภช100 ปีนะครับ ด้านหลังจะมี2แบบแบบนี้นะครับนี่ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่เก็บได้กี่เหรียญแล้วนะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับสมโภช100 ปีอุโบสถ วัดโคกเดื่อนะครับ นี่สำหรับปริศแล้วนะครับน่าเก็บมากๆนะพี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บน่าติดตามนะครับ สะสมได้ไม่มีเสียนะครับรุ่นนี้นะ เก็บได้เก็บนะพี่นะอนาคตมีแน่นอนนะครับ นี่สุดท้ายนี้ปริศก็ฝากพี่ๆฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอ๋ออย่าลืมนะครับว่า สำหรับวาระที่2และวาระที่3นะครับฝากติดตามได้นะพี่นะFC สามารถกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะครับแล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้าปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนมาเปิดให้พี่ๆได้ชมกันสุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะสวัสดีครับ